อ่ะก็ต้องสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้กับอยู่กับผม STM Channel นะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มปิงเวลาเล่นเกม Player BATTLEGROUNDS นะครับผมสำหรับคนที่แหลกนะครับเพิ่มปิงเกมอื่นก็ได้นะแล้วแต่ว่าใครอยากจะเพิ่มปิงอะไรนะครับผม โอเคมาเลย ก็ไปทีแรกก็เข้าเบราว์เซอร์ของเรานะผม แล้วก็ไปที่เว็บ R P I P I N อ่า PingBooster นะผมแล้วก็กดไปอันแรกเลยนะครับผมเดี๋ยวถ้าใครขี้เกียจหาก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะผมลิงก์โหลดเลย แล้วก็เดี๋ยวเอาง่ายๆก็คือผมกดลิงก์โหลดไว้ด้านล่างครับเข้าไปก็กดโหลดได้เลยเนี่ยครับแล้วเมื่อเข้ามาที่ลิงก์ที่ผมทิ้งให้นะมันจะมีคำว่าดาวน์โหลด PingBoost Now นะผมก็คลิกเข้าไปแล้วจากนั้นก็จะมาเด้งหน้านี้นะผมจากนั้นกดคำว่าดาวน์โหลด PingBoost เวอร์ชันหนึ่งจุดศูนย์ศูนย์นะกดเข้าไป แล้วก็จะเด้งมาให้โหลดนะพอเราโหลดเสร็จแล้วเราก็ติดตั้งนะผมส่วนผมนี่ติดตั้งแล้วนะผมก็ไม่ต้องโหลดแล้วโอเคแล้วเดี๋ยวเรามาสมัครสมาชิกก็กดสมัครสมาชิกไปเลยนะครับผมก็รอมันหมุนๆนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอ login เอ้ย log logout อ่ะ <coughs> อ่ะสมัครสมาชิกจึ๊ก ที่หน้าเมนูสมัครสมาชิกมันก็จะให้ใส่เมลนะผมใส่อะไรไปก็ได้ใส่เมลที่ใช้ได้นะเพราะต้องยืนยันตัวใส่ username ที่เราจำได้ใส่ password ที่เราจำได้จากนั้นก็กดสมัครสมาชิกไปนะผมเมื่อสมัครสมาชิกแล้วนะผมใน Gmail ก็จะมี จดหมายมานะครับผม นี่จดหมายว่าเอ่อนี่ครับผมจดหมายว่าให้ยืนยันนะให้กดยืนยันไปหนึ่งทีนะผมแล้วก็เข้าได้นะผมแล้วก็มาที่เข้าสู่ระบบนะผม แล้วก็มาที่อันนี้ครับจะใส่อีเมลหรือจะใส่ username ที่เราสมัครก็ได้นะผมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเครื่องค้างแล้วไม่ได้รีเครื่อง อ่ะนี่ผม username นี้แล้วก็ password อะไรแล้วว่าลืม อ่ะใส่ไปเรียบร้อย แล้วจากนั้นก็มาที่รับวันทดลองนะครับผม โอเคแล้วก็ใส่เบอร์มือถือเข้าไปเดี๋ยวผมจะใส่เบอร์ผมเนาะ ไม่ต้องโทรมาพวกกูจะเซ็นเซอร์ไว้ โอเค มันบอกว่าบันทึกเบอร์เรียบร้อยระบบจะส่งโค้ดทาง เอส เอ็ม เอส นะผม นี่ครับโค้ดโค้ดผมก็มาแล้วนะผม ก็ให้ไปที่ต้องการใช้ promo code คลิกที่นี่จากนั้นก็ใส่โค้ดที่มันส่งไปก็คือหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งนะของผมจากนั้นก็กดใช้งานนะผมอ่าเห็นไหมได้มาสามวันฟรีๆครับสำหรับการลองใช้นะผม มาดูว่าเราได้จริงไหมว่าสามวันแล้วก็มาที่ My Account นะผม จากนั้นก็เห็นไหมเหลืออีกสองวันยี่สิบสามชั่วโมงห้าสิบเก้านาทีโอเคเรามาดูในโปรแกรมกันดีกว่ามันก็คือโปรแกรมนี้นะดับเบิลคลิกขึ้นมานะผมหลังจากติดตั้งเสร็จนะผมให้รีเครื่องก่อนนะครับหนึ่งครั้งนะแล้วก็ล็อกอิน ล็อกอินจับสมัครที่เราเอ้ยรหัสที่เราสมัครนะผม ล็อกอินแล้วรอแป๊บหนึ่งนะผมอ่ะตอนแรกมันจะเป็นหน้าแบบนี้เดี๋ยวจะเป็นหน้าแบบนี้หน้าว่างๆมันจะให้ add your game นะผมก็คือเกมที่จะเล่นนะผมอะไรก็ได้นะผมแต่ผมจะ add BATTLEGROUNDS นะผมก็ B A T T นะผมเนี่ย Battlefield BATTLEGROUNDS นะผมพอ add BATTLEGROUNDS ไปหน้านี้มันจะเด้งมาแบบนี้ไม่ต้องไปสนใจอะไรครับกด done ไปเลยหรือใครจะเปลี่ยนชื่อตรงนี้ก็ได้นะผมกด done จึ๊ก อ่ะจากนั้นเราจะกดเริ่มเกมยังไงก็กดมาที่ Player BATTLEGROUNDS เลือกเซิร์ฟเวอร์ที่เราต้องการเล่น เซิร์ฟที่ ping น้อยที่สุดก็คือยี่สิบกว่านะผม ถ้าเกิดว่าเราต่อเน็ตประมาณหกสิบเจ็ดสิบใช่ไหมแต่ถ้าเราต่อโปรแกรมนี้จะเหลือยี่สิบและกดคำว่า start game นะผมจากนั้นก็รอสักครู่หนึ่งนะผมจากนั้นมันจะมีหน้านี้เด้งขึ้นมานะผมกด yes เข้าไป จากนั้นตรงคำ status server จะ connecting นะผมกำลัง connect นะผมแล้วก็เดี๋ยวตรงเกม status จะเป็นคำว่าออนไลน์นะผมรอสักครู่หนึ่งนะผมอ่าตรงมุมซ้ายล่างจะเป็นวันที่เหลือการใช้งานนะ โอเคครับเดี๋ยวรอเข้าเกมนะผม โอเคนะผมก็เข้ามาในเกมแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งให้มันโหลดนะผมตรงหน้านี้นะผมก็โหลดช้าเป็นธรรมดานะใครๆก็เป็นนะผม frame rate อย่าไปสนใจนะผม ให้ดูว่าเข้าได้จริงๆนะโปรแกรมนี้ แต่เข้ายุ่งยากนิดนึงแต่ว่าช่วยลด ping เราได้ก็โอเคแล้วนะผม เดี๋ยวมันโหลดนานโหลดนานมากเลย โอเคโหลดเสร็จแล้ว Player number connecting โอเคก็ connect ไปเรียบร้อยแล้วนะผมเห็นไหมครับก็สามารถเล่นได้ปกติเลยนะครับผม อ่านะครับผมก็ไม่มีอะไรแล้วนะวันนี้ก็ STM Channel ก็ต้องลาไปก่อนยังไงก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ STM Channel สวัสดีครับ